สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาตกแต่งห้องนอนสไตล์พี่ปอนะจ๊ะ วันนี้พี่ปอจะแต่งทั้งหมด ห้า ห้องนอนนะจ๊ะทุกคน เอาไว้เป็นไอเดียสำหรับน้องๆที่จะแต่งห้องแต่งบ้านเนี้ย บ้านสีแดง บ้านสีเขียว บ้านสีเหลือง บ้านสีอะไรก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวพี่ปอจะลองมาแต่งให้ดู เอ้ยไม่ได้แต่งให้ดูแต่งเสร็จแล้ว แล้วก็มาดูให้ดูไอเดียเฉยๆว่า เอ้ยแต่งห้องนอนเขาแต่งกันแบบประมาณไหนดี อันนี้พี่ปอก็จะให้เป็นห้องนอนแอปเปิล อืม ห้องนอนแอปเปิล จะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะ มีม่านด้วย อ่ะพี่ปอใช้ม่านน่ารักน่ารัก นี่ ก็ออกมาก็เป็นสไตล์นี้นะจ๊ะ อันนี้ก็คือห้องที่หนึ่งของพี่ปอนะจ๊ะ ใครชอบห้องนี้ ลองเม้นดูซิว่าชอบห้องไหนที่สุดของพี่ปอที่พี่ปอสร้างมา อ่า ต่อไปห้องที่สองก็คือห้องนี้นั่นเอง ห้องสีชมพูพี่ปอจะให้ชื่อว่า ตอนแรกว่าจะให้ชื่อว่าห้องขนมชั้นเห็นปะมันจะเป็นชั้นๆเตียงอะน่ารักหวานแหวว ม่านก็ปิดได้นะ ม่านก็สีชมพู ตอนแรกว่าจะแต่งให้มันเยอะๆ แต่ดูไปดูมาเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปก็เลยเอาประมาณเนี้ย ชมพูขาว นี่สำหรับคนเกิดวันอังคารพอดีเลยอะ <laughs> พี่ปอไม่คิดจะทำสีอื่นบ้างหรอ ก็ชอบสีชมพูเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะจ๊ะ ใครชอบห้องที่สองบอกด้วยว่าหนูชอบสีชมพูมากเลยค่ะพี่ปอ ถูกใจหนูมากเลยอ่ะ ต่อไปจะเป็นห้องนอน เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ ขอขอดูหน่อย โอเค มันเตี้ย ต่อไปเป็นห้องนอนอันที่สามนะ นี่ อันนี้พี่ปอก็ชอบนะจริงๆ เออ อันนี้จะเป็นสีฟ้าหวานแหววคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงนิดนึงนะจ๊ะ จะออกเป็นแบบสีฟ้า แล้วก็จะมีเป็นก้อนเมฆ ไอ้จุดๆนี้พี่ปอให้เป็นก้อนเมฆนะ เสร็จแล้วพี่ปอจะมีบันไดขึ้นไปด้วยเห็นไหมตะกี้พี่ปอสร้างบันไดด้วยนะ ขึ้นไปเตียงมันค่อนข้างจะสูงนิดนึง และพี่ปอก็จะมีเป็นมุ้งด้วยนะ มุ้งเจ้าหญิง อ่า แล้วเนี่ย คือเอาม่านนะมาทำเป็นมุ้ง อ่า เก๋ๆ <laughs> พอมันทับกันซ้อนกันสองอันมันก็จะแบบว่าเปิดปิดไม่ได้ เดี๋ยวจะพยายามนะ พยายามปิดมุ้งให้ได้อยู่นะทุกคน เออ มันแบบเฉียงเฉียงกันอยู่ อ่ะ รอนิดนึง <laughs> จะบอกว่าที่พี่ปอสร้างมาทั้งหมด ก็หลายชั่วโมงอยู่นะ อันนี้คือสร้างไปเล่นไปนู่นนี่นั่นนะ แล้วมือพี่ปอลั่นจ้า พี่ปอกด save แล้วใช่ไหม แล้วพี่ปอจะกลับมาเล่นอีกรอบนึง พี่ปอดันกดคำว่า save แทนที่จะกดคำว่าโหลด ของที่พี่ปอสร้างตรงนี้ทุกคน หายหมดเลย เซ็งอ่ะ ไม่น่าหายเลยคือชอบเตียงนี้มากอ่ะจริงๆ อันนี้คือเตียงที่สาม ใครชอบเตียงที่เท่าไหร่ลองพิมพ์บอกพี่ปอด้วยนะ จะได้แบบว่ามีกำลังใจสร้างบอกพี่ปอสร้างอีกสร้างอีกนะ ถ้าใครอยากให้สร้างเตียงอีก เดี๋ยวพี่ปอจะกลับมาสร้างใหม่นะคะ อันนี้ห้า ตอนแรกพี่ปอจะทำเป็นถนนคนเดินเป็นแบบเตียงอ่ะ อืม แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ร้านขายเตียงตู้แบบอะไรเงี้ย ร้านขายเฟอร์นิเจอร์เป็นเตียงอะไรเงี้ย เออ แต่เตียงทั้งทั้งเส้นเลย แต่ก็ได้แค่ห้าอัน โอ้แล้ววันนี้มือก็ลั่นลบหายไปหมดเลยเสียใจมากเลยอะ ปกติไม่ได้ทำมือลั่นนานมากเลยแล้วนะ อ่ะ ไม่เป็นไรหายแล้วเดี๋ยวค่อยสร้างใหม่วันหลัง ถามว่าอันไหนชอบสุด อันนี้พี่ปอก็ชอบนะดูแบบเจ้าหญิงดีเออ อันเนี้ย เออ สีฟ้าใครเกิดสีฟ้าขอเสียงหน่อยค่ะวันศุกร์ ทำไม่ครบวันด้วย มีสีอะไรมั่งอ่ะทำไม่ครบวันขอโทษด้วยนะคะทุกคน อุ๊ยน่ารักอ่ะ อันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ อันนี้คืออันที่สามนะ ต่อไปสีเหลือง อันนี้ก็ทำแบบให้มันแบบเรียบๆง่ายๆ ตอนแรกว่าจะเอามุ้งมาครอบเหมือนกัน เป็นมุ้งแบบเนี้ย มุ้งไฟนะ เออ แต่พอดีไปเอาแบบเรียบๆแล้วกัน บางคนอยากได้แบบเรียบหรูดูดี อ่า อันนี้คนเกิดวันจันทร์สีเหลืองนะจ๊ะ อันที่สี่แล้วนะ ส่วนอันนี้อันที่ห้า อันที่ห้าก็จะเป็นเออออกแนว เตียงแตงโมอ่ะ น่ารักน่ารัก เออ นี่ พอพี่ปอเล่นไปหมดแล้วใช่ปะ พี่ปอมาคิดขึ้นได้ว่า เฮ้ย ลืมแต่งตัวให้มันเข้ากับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เข้ากับเตียงอ่ะ เออ แล้วคราวเนี้ยทำได้แค่อันเดียวเอง แล้วมันหายหมด เดี๋ยวไปดูนะว่าพี่ปอใส่ชุด แล้วที่เข้ากับเอ่อเตียงมันจะเป็นอันไหน เดี๋ยวตามไปดูกันนะจ๊ะ แป๊บนึงจ้า นี่เลยจ้า สีเขียวแตงโม คือได้แค่ชุดเดียว พี่ปอกำลังจะไปเปลี่ยนชุดที่สองนั่นก็คือชุดสีฟ้ากำลังจะไปเปลี่ยนให้มันเข้ากันนะกับเอ่อเตียงแบบสีฟ้าตะกี้ของพี่ปอใช่ปะโอ้แล้วมันหายไปแล้วว่าเสียใจอยู่นะเนี่ยแอบร้องไห้นิดๆ <laughs> พอกว่าจะสร้างเสร็จเนาะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวสร้างใหม่ ใครชอบคลิปนี้ของพี่ปออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะ ครั้งหน้าจะให้พี่ปอลองสร้างอะไรหรือว่าอยากให้สร้างเตียงเพิ่มอีกห้าอัน เดี๋ยวพี่ปอจะมาสร้างใหม่นะคะ อันนี้ก็หายไปแล้ว <laughs> อันนี้คือเตียงแตงโมเห็นปะพี่ปอก็พยายามแบบให้มันเข้าชุดกันอะไรเงี้ยเนาะ เออ ไม่มีแล้วอะทุกคน อ่า นี่ เออ ใครอยากเอาไปสร้างลองเอาไปสร้างกันดูนะ เพราะพี่ปอคิดว่าบ้านคนอ่ะสร้างได้แล้วใช่ไหม แต่พวกเตียงพวกโต๊ะพวกตู้อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีนะ พอไปเอามาเป็นไอเดียสำหรับทุกคนนะจ๊ะ โอเคค่ะ แล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคน ไปแล้วหวังว่าจะชอบนะคะสำหรับคลิปนี้ นี่เลยเตียงสีเหลือง เตียงสีฟ้า พี่ปอชอบอันนี้ที่สุดเลย ใครชอบสีไหน ลองเม้นต์มาบอกพี่ปอด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย โอ้ยเสียใจมากเลย หายหมดเลย ไปแล้วจ้า สีแดงก็สวยนะเอาจริงๆ